ของเราด้วยนะคะฝากต้อนรับคุณพ่อคนใหม่ของเราเข้าบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นพี่กีตาร์ก็แบบต้องรีบเปิดละครเรื่องต่อไปสิ
เอาไว้ก่อนต่อคิวเรื่องก่อน
เอาไม่รีบค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป
พี่พลก็จะได้มีผลงานกับเราอยู่เรื่อยๆไง
ค่อยเป็นค่อยไป อ่ะคุยกับนางเอกบ้างเดี๋ยวนางเอกเหงา
นะฮะ ไม่จะคุยกับนางเอกเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนน่ะวีคที่ผ่านมาชอบ moment ฉากจิ้นจิ้นฉากหวานๆของแต่ละคู่ ก็จะมี moment ของแต่ละคู่ไปอ่ะอย่างที่เป็นพี่ไมค์กับฐิสาก่อน ก็จะมีการปั่นจักรยานกันรอบเกาะมุกไปอะไรกัน moment แบบนี้อยากให้เล่าหน่อยเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง ร้อน
เอาเร็วเร็ว
เชื่อเลยว่าร้อน
ร้อนปั่นหลายรอบมาก
นะฮะอธิสาก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ เราปั่นจักรยานไปหลายจังหวัดมากเลยค่ะเรื่องนี้
จริงเหรอ
<laughs> เราไปหลายทะเลแล้วก็ข้ามไปหลายจังหวัดมากเลยค่ะ แต่ว่าภาพก็ออกมาสวยงามอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็ดีใจค่ะ แต่ตอนถ่ายก็ <laughs> อย่างที่บอกแหละ มันก็อาจจะร้อนบ้างแต่ก็สนุกค่ะ
ครับ
เบื้องหลังสนุก แล้วก็มันก็จะมีฉากน่ารักน่ารักแบบที่เข้าไปดูบ้านร้าง
บ้านผีสิงอันนั้นก็น่ารั่ก
ใช อันนั้นก็น่ารัก แต่ว่าตอนถ่ายก็คือแบบ ก็ เละเทะกันจริงๆอะค่ะคือที่
ทำไม ใช้คำว่าเละเทะ
<laughs> ไม่ คือทีมงานอะเซตฉากให้ดูเป็นแบบบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีฝุ่นมีอะไรจริงๆ ก็คือ เข้าไปถ่ายแล้วมันเหมือนเป็นบ้านร้างจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สนุกค่ะ แล้วก็วันนั้นคุณไมค์ก็น่าจะ ต้องไปหาหมอนวดนิดนึง
อ๋อเป็น the แบกเหรอ
แล้ว
the แบก
ใช่ต้องเป็น the แบก สงสารคุณไมค์มากสิ่งนั้น
อุ้มอุ้มข้ามจังหวัดนะฉาก
ใช่
จริงเหรอ
ข้าม
ใช่ใช่
อ๋อเพราะจริงๆการถ่ายทำจริงๆอ่ะหน้าหาดก็เป็นอีกที่หนึ่งในบ้านก็เป็นอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะประมาณ3จังหวัด
โอ้โหรวบเลยในฉากเดียวคุ้ม
ตรงบ้านล้างเรามาหน้าหาดเราก็ไปก่อนถึงบ้านล้างโอ้โห ใช่
เออ
เขาก็เป็นฉากที่น่ารักต้องถามแฟนๆว่าชอบฉากไหนกันครับ
ชอบไหมชอบไหม ชอบนะฮะแต่มีคนแปลพักนะตอนแรกเขาบอกว่าต้นเรื่องชอบใครนะ ต้นเรื่องชอบทีวาแต่พอกลางๆเรื่องยังไง
แล้วตอนนี้คือชอบ
ตะวันละเห็นไหมล่ะเปลี่ยนไปละ ทิวาเจ้าเล่ห์ไง ไม่ชัดเจนถูก
ไม่ชัดเจ
อัน
ไหม
น
นี้แฟนคลับอินมากเลยเนาะ
ชอบชัด
ที่ว่ามีโลกสองใบ
อินมากใช่ไหมคะอิน
ดูหน้าเขาแบบอินมาก
จริงอินเห็นไหมล่ะ
อินมากอินหน้าแบบหน้าได้อ่ะ
ทิวาดูอยากมีโลกสองใบถูกไหม
เออ
ไม่แล้วยิ่งกว่ารถไฟชนกันนะรถไฟดันรู้จักกันไปอีกอ่ะล่าสุด
ล่าสุดก็คือเจอกันแล้ว3คน
เจอกันแล้วด้วย
ใช่
เลิกลักนะเราเลิกลักนะเอ้ย
ดีนะยังเหลือตะวันอยู่
ปะโถนี่คือเสียงจากแฟนละครของจริงนะครับมุมหวานๆระหว่างพี่ไมค์กับฐิสาเนี่ยมันเป็นในเชิงไหนคือแบบตะวันเขาเริ่มมีใจแล้วถูกไหม
คือมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆนะครับอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เขาลืมตาขึ้นมาจนเขาจำอะไรไม่ได้เขาก็เจอผู้หญิงคนนี้นะครับได้หลายครั้งที่เขาก็ไม่น่ารักกับผู้หญิงคนนี้แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ยังทนเขาอยู่ตลอด
ครับ
จนวันหนึ่งในตอนที่ผ่านมาความจำเขามันเริ่มกลับมาแล้ว แล้วเขาก็รู้เลยว่าเขาไม่ใช่ที่วาที่เป็นแฟนของวิจริงๆ
ครับ
แล้วก็เวลาเนี่ยมันนับถอยหลังลงทุกทีภารกิจจบเมื่อไหร่เขาก็คิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็รู้ตัวว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ของเราแต่เราจะใช้เวลาที่ตรงเนี้ยที่อยู่กับเขาอ่ะให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง ก็เป็นคนที่สอนเรื่องความรักให้กับเรา
นี่
ลืมน้องๆ5 คนตอนต้นไปเลย
อ๋อเหรอตอนต้นแต่เราจำแม่นนะจำไม่ถึง5 คนน่ะ โอ้โห นะฮะก็แสดงว่าเขาเติมเต็มมุมมองความรักให้
ครับ
แต่ดูแคร์อยู่นะเพราะว่าก็ดูไม่อยากโกหกเขาแล้ว เนาะ
เป็นห่วงความรู้สึกเขา
เรื่องความรู้สึก
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารักเขาไปแล้ว
นะวีมาลาสวยขนาดนี้เนาะ
ใช่
ผู้ชายก็ต้องหลงเป็นธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่เถียงหน่อยเหรอนะฮะอ่ะตัดภาพมานะฮะมาที่คู่ของเกรซนะฮะกับทิวาที่เป็นตะวันกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นเชิงแบบห่วงใยเนาะ อ่ะเป็นยังไงสำหรับมุมมองความรักความหวานๆสกาย
ก็รู้สึกว่ามีผู้ชายคนนึง
อ่ะโทษนะฮะ
ไม่หันไปมองหน้าไม้ก่อน
โทษนะ สายตา
ทำไมฉันแบบเดี๋ยวก่อนนะคือฉันหันไปแล้วแบบ
กันใช่ปะ เขาบอกแบบเหมือนว่าอยู่ในห้วงอ่ะไม้สายตาที่มองสกายมันแปลกมากเลย
ไม้ พี่นั่งตรงกลางเดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่นั่งดีกว่า
แม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้อง เพราะนะแม่ไปนั่งข้างๆผู้ชายคนนึงก็ได้นะใส่แว่นนะคุณเตอร์ปริยะอ่ะ <laughs> ไม่ต้องขั้นกลางเขาจ้ะ
มาแต่เมื่อกี้เห็นใช่ไหม
เห็นสายตาเขา
คือหันไปพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
เห็นไหม
มาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ยังไงนะจ๊ะสกาย
ว่าใครจะพูดก่อนใช่ไหม
อ๋อ่
ใช ก็คือ รู้สึกว่าแบบชีวิตเรานี่มันผ่านมาแต่ละวันค่อนข้างลำบากอยู่แล้วในของเกรซนะคะแล้วจู่ๆก็มีผู้ชายคนนึงโผล่ขึ้นมาแล้วเขาแบบเขาดูแลเราช่วยเราให้ความอบอุ่นเราได้ทุกสถานการณ์เลยอะค่ะผู้หญิงเนาะก็แบบว่า อ่อนไหวอะค่ะถ้าเขามาทำดีด้วยเออ
แล้วผู้ชาย
แล้วที่สำคัญเกรซเขาก็โสดอยู่แล้วไม่ได้มีใคร
ใช่ใช่
แต่ว่าไอเราเนี่ยสิ
อ่ะโทษนะฮะอันนี้คือในเรื่องหรือนอกเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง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 
อ๋อในเรื่องโอเคโอเคโอเค มันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อตัวก็ต้องย้ำนิดนึงอ๋อโอเคพอในเรื่องเรามีเจ้าของอยู่แล้วเรารู้อยู่เต็มอกไง
ในเรื่องในเรื่อง
แต่ว่า <laughs> ใครเอามา
ฮะอะไรอะ ฐิสาใครมาตามหรอ
แฟนคลับ
เอาดีๆอ๋อ
ทำไมไม่ ขึ้นอยู่บันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้
ระแวงเลยเนี่ย <laughs> แซวมากจนระแวงเลยอะยังไงนะครับคุณไมค์
บอสทักทายชั้น6ด้วย
<laughs> เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวถึงคิวบอสแล้วไม่ต้อง รอกรี๊ดเลยนะรอกรี๊ดเลยนะ
แฟนคลับจะโรครอเลยเด้อนะฮะอ่ะคือยังไงนะพี่ไมค์
คือจริงๆอ่ะผมก็เข้าใจตัวละครของที่วานะฮะคือมันเกิดมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ากับวิอ่ะเขา คือมันเหมือนกับเราโตมาด้วยกัน
ฮะ
ก็โตมาด้วยกันแล้วก็อยู่มาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ก็ จริงๆมันเป็นความไม่ชัดเจนซึ่งเราก็แต่งเพราะว่าเราก็ควงลูกสาวเข้ามาตั้งแต่เด็กแล้วถ้าไม่แต่งก็เหมือนไม่ให้เกียรติลูกเขาแต่ถามใจจริงๆตั้งแต่ตอนแรกที่จ่าแดงก็มา
ครับ
จริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องแต่งแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำ
คนละแบบเนาะ
อย่าถามเยอะเดี๋ยว
ครับผม
spoil
พอมาเจอความแซ่บความซูซ่าเขาหน่อย
ถูกต้อง
นะ
ไม่ใช่เราก็มาเจอเขา
เนี่ยดูแก้ตัวแปลกๆอ่ะดูหาทางลงไม่ได้พี่ต้าดูดิ
ลงได้เดี๋ยวจะลงได้แป๊บนึง
อ่ะจะได้อ่ะโอเค
อ่ะลงยังไง ลงยังไงลงยังไงอ่ะลงยังไง
ลงให้ได้ยินหน่อยอ่ะยังไงนะไอความสัมพันธ์เนี่ยอ่ะ
อ่ะลงยังไงคะ
ก็มาเจอเขา ในวันที่เขาอ่อนแอด้วยก็เข้ามาเห็นชีวิตเขามันก็เกิดความเห็นอกเห็นใจก่อน แล้วก็ไปอยู่ในบรรยากาศร่วมกันภายใต้ภารกิจ พอมันใกล้ชิดกันน่ะความรู้สึกที่มัน คือเรื่องความคิดกับเรื่องความรู้สึกมันแยกกันแต่ความรู้สึกมันมีแบบมันไปแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกเป็นห่วงคนคนนี้แปลกๆไม่รู้ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหวั่นไหว
พอดแกว่าเขามีพิรุธแปลกๆไหมหรือยังไงพูดสิล่ะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับเพราะว่าฉาก
อันนี้นึงเหรอ
love scene ของเขาเนี่ยจะมากกว่าฝั่งคุณวิมาลา
ฝั่งที่สาม
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่สัตว์จะเบาๆไงอยู่ริมทะเลอะไรไปอันนี้เขาจะแซ่บๆร้อนแรง
แต่ฝั่งนี้จะ ร้อนแรงใช่
มันก็ตามบท
เออคนละแนวคนละแนวเดี๋ยวคุณต้องรอต่อไปคนละแนว
โทษนะยิ่งพูดไปไม้น้ำเสียงเริ่มไม่หนักแน่นละ เริ่มเหมือนโดนจับผิดแปลกๆ
เริ่มฝืดมีน้ำไหม
ไม่ทันละไม่ทันละโอ้โหนะฮะแต่สกายเรื่องนี้คือแบบว่าเหมือนแบบตัวละครของเกรซเขาจะมีปมเรื่องครอบครัวด้วยอันนี้คือสำคัญใครแตะพ่อไม่ได้เลยนะฮะโดยเฉพาะตัวละครของฝ้ายสุภาพรเนาะ
ค่ะใช่
เป็นไงเล่าหน่อย moment เนี้ย
เขาก็เหมือนว่ารู้จักจุดอ่อนของเราคือพี่ฝ้ายเขาก็จะมาแบบว่าจี้แต่ละจุดด้วยที่ว่าเขาก็มีความแค้นนั่นแหละค่ะแต่คือเกรซนี่เกรซกับพ่อนี่เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกๆรักกันนะคะ
ครับ ยังไงมันแปลกยังไงฉันดูฉันก็ว่าพ่อยังไงเนี่ย
ก็รักพ่อมันเป็นรักด้วยโมโหด้วยแบบมันเคี้ยวเหลือเกิน
ไม่คือตัวเกรซจริงๆแล้วในนวนิยายเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีปม
ครับ
คือเด็กๆอ่ะคือพ่อคิดว่าตัวละครตัวเกรซเนี่ยจะต้องได้เรียนต้องที่หนึ่งต้องชนะทุกอย่างต้องได้ผู้ชายรวยต้องได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเกรซตั้งแต่เด็กเนี่ยคือเขามีปมคือแม่เขาตายแล้วเขาเกลียดพ่อแม่เขาตายเนี่ยนะคือแม่เขาเสียแล้วก็ต้องอยู่กับพ่อแล้วพ่อก็มีความคาดหวังให้ลูกได้เก่งที่สุดทำอะไรทุกอย่างให้เก่งมากๆแล้วเขาทำไม่ได้เขาก็เลยโดนพ่อจับไปอยู่ในขังในห้องน้ำ
อ๋อนี่คือ background ตัวละครเกรซ
คือมีปมใช่มีปมค่อนข้างเยอะตัวเนี้ยค่ะ
มันก็เลยถูกออกมาแบบระแวงระวังอะไรตลอดเว่ลาโอ้
ใช ใช่ใช่
ข้างในของเกรซเขาก็เลยมีความต้องการแบบคนหนึ่งที่มาคอยแบบช่วยดูแลช่วยแบบว่าให้ความมั่นคงด้านจิตใจแล้วก็สุดท้ายเขาก็แบบว่าผู้ชายคนนี้ก็โผล่ขึ้นมา
สุดยอดมาก
อ่า
โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาจากไหนจ๊ะ โผล่ขึ้นมายังไงเหรอ เห็นงูอะไรบนหัวพี่ไมค์เหรอจ๊ะถึงใช้เขาโผล่ขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราจะให้สิทธิพิเศษนะแฟนละครคุณแม่เดี๋ยวได้ถามคำถามหนึ่งคำถามเดี๋ยวจะให้ถามคำถามหนึ่งเลยนะอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวขอตัดภาพมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่คิดไว้นะอยากถามถึงหนึ่งฉากประทับใจของแต่ละท่านที่ได้ร่วมเล่นในละครเรื่องนี้นะฮะฉากอะไรก็ได้แต่ว่าวงเล็บขีดเส้นใต้ว่าห้าม spoil
อ่า
เริ่มจากน้องๆก่อนได้ไหมอ่ะน้องตั๊ดก่อนเลยน้องตั๊ด
ได้เลยค่ะน้องตัดน้องตัด
หนึ่งฉากประทับใจครับ
ผมแล้วครับ โอเคครับ ของผมเป็นฉากแรกที่ผมเข้ากับพี่ไมค์แล้วกันครับอันนี้พูดได้เพราะว่ามัน
ครับ
on ไปแล้วเป็นซีนที่
ฮะ
สัมภาษณ์เขาไม่ได้สัมภาษณ์สิเขาเรียกสอบสวนคนร้าย <laughs> ก็ซีนนั้นผมอ่ะตื่นเต้นมากแล้วก็ ถามพี่ไมค์เลยครับพี่แนะนำผมหน่อยนะผมไม่รู้ว่าใส่กุญแจมือแล้วแบบสอบสวนคนร้ายนี่มันทำยังไงเพราะผมไม่เคยเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
พอพี่ไมค์เขาชอบใส่กุญแจมือ <laughs> เล่นในกองถ่ายหรืออะไร อ๋อเห็นว่าเขาได้มาผ่าน
เป็นตำรวจเป็น
ประสบการณ์ใช่
ประสบการณ์มา
ตำรวจเป็นตำรวจ
เขามีประสบการณ์
แล้ว
เป็นตำรวจ
ผมก็เลยถามประสบการณ์พี่เขาพี่เขาก็เลยแบบ
ใช่
สอนอะไรอย่างนี้ก็เลยประทับใจมากเพราะว่าเป็นซีนแรกของผมด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของผมด้วย
เอาเหรออุ้ย
ใช่ใช่ครับ
เล่นดีกว่าบอสที่เล่นมา10 กว่าเรื่องอีกนะ เรื่องแรกเหรอเนี่ย
ขอบคุณครับ
พี่แซวเล่นนะบอส
บอสไหนครับบอสไหน
บอสชนะกัน
อ๋อ โอเคดีนะไม่ใช่บอสนี่
พูดไม่จบ ดีนะบอสไม่มางานนี้เนี่ยบอสชนะกันเนี่ยไปเต้นอยู่กับเจสันหวังอยู่อ่ะต่อครับขอโทษครับน้องตั๊ก
ครับผมถึงนะฮะ
ถึงไหนล่ะ
อ๋อถึงกุญแจมือ
ถึงว่าเอาประทับใจฉากแรก
ครับผมก็นั่นแหละครับประทับใจที่พี่เขาก็คอยสอนคอยให้คำปรึกษาครับแนะนำแบบต่างๆในการแสดงต่างๆก็ประทับใจมากๆครับซีนนั้นเพราะว่าเป็นซีนแรกด้วยแหละพี่มันทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันพอเราทำออกมาแล้วมันผ่านไปอะซีนต่อๆไปมันก็ง่ายขึ้นแล้วเราก็รู้สึกแบบเหมือนโล่งใจอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นดีเนาะ
เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
นั่นแน่
สบายสบายเนาะ
<laughs>
คำพูดนี้เลย
มันเป็น คำฮิวใจได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่างก็เลยสบายอ่ะพี่บอลนวไพบูลย์ล่ะครับ
ได้
ครับผมแน่ถึงคิวผมแล้วชั้นหก
ชั้นหกว่าไง
ถึงคิวผมแล้ว
ว่าแล้ว
แม่สุดยอดมากเลย
คุณพี่โยนแว่นลงมาเลย
<laughs> ครับผมก็ประทับใจ ทุกๆฉากที่เข้ากับผู้กองที่ว่าครับ
นี่
นี่
spoil พระเอกมากอยู่เป็นมาก
มันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
อันนี้เรื่องจริงนะฮะเพราะว่า
เลยอ่ะ
เราเข้ากันเนี่ยมันต้องก็อย่างที่บอกว่าได้คำแนะนำจากพี่ไม้มันเลยทำให้การเข้าบทกันเนี่ยมันเลยง่ายขึ้นเพราะว่าเราต้องรักกันจริงๆรักกันจริงๆเพราะว่าเราต้องผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายภารกิจต่างๆก็เลยแบบประทับใจทุกๆซีนเลยครับที่เข้ากับผู้กองที่ว่าครับผม
สุดยอดมาก
ใช่ครับ
นะฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะเพราะว่าชอบหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ครับอันนี้คือพิเศษทั้งหมดเลย
อยากจะบอกอะไรพี่ไมค์ไหมในฐานะน้องชายที่แบบได้ร่วมงานกับเขา
ก็
นี่ทำหน้าอยากฟังแล้วทำหน้าอยากฟัง
นี่ตอนนี้เขาขึ้นแท่นเป็นน้องรักตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นน้องรัก
น้องรักเลยเหรอ
เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเราคุยกันบ่อย
แล้ว
แล้วก็ขอบคุณเขาตลอดเวลาแบบเรามีงานใหม่ๆมาอะไรบอกว่าพี่ไม้บอสไปทำวันนี้บอสได้ไปทำสิ่งที่ บอสเคยคุยกับพี่ไม้นะแล้วมันได้จริงว่ะพี่ไม้เฮ้ยแล้วบอสแบบไปคุยกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โอเคนะบอสสามารถแบบ
ครับ
เปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้ได้นะแบบว่าในสิ่งที่บอสเข้าใจแบบนี้แล้วเขาก็โอเคก็คือวิชาจากพี่ไมค์ทั้งนั้นเลยครับผม
สุดยอดมากนะครับปรบมือ
ใช่ครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือดังลั่นห้างเลยนะชั้นหกขอบคุณนะ
บ๊ายบายชั้นสองเลยนะฮะ
ชั้นสองด้วยฮะชั้นสองด้วย
โอ้โหรัวมือสุดๆเลย
สุดยอดเลยโอ้
นะครับน้องทศล่ะครับ
ก็ ฉากที่ประทับใจมากที่สุดและชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นฉากที่ต้องให้ผู้กองทิวาเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นตะวันให้ได้
อ่า
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะทำให้คนแข็งกระด้างไม่มีอารมณ์ไร้ความรู้สึกอย่างผู้กองทิวาเนี่ย มาอารมณ์ดีเป็นตะวันให้ได้ ซึ่งมันยากมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นอารมณ์ที่ออกมาจากผู้กองทิวาที่เขาต้องเป็นตะวันเนี่ยเป็นการ
ครับ ครับ
present ของทศเองด้วย
ฮะ
นิดเล็กๆน้อยๆเลยรู้สึกว่าชอบฉากนั้นมากๆฉากที่
ครับ
พี่ไม้หัวเราะครับ
อ่า ใช่ ยังไงอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยพี่ไม้หัวเราะยังไงอ่ะ
ยังไงนะทำยังไงนะคุณไม้
ผู้กองทิวาหัวเราะเป็นตะวันหน่อยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
เอาดีๆ
ที
ประมาณนี้ ยังไงนะเก็บภาพไม่ทันเลย3 2 1
เฮ้ยวันก่อนผมไลฟ์ TikTok กับพีต้า
ครับ ครับ
มีคนมาเมนว่าผมหัวเราะแซ่บด้วย
หัวเราะแซ่บหัวเราะไปกินพริกไปเหรอ
ไม่ใช่หัวแซ่บแบบภาษาอีสานแบบมันหัวเราะอร่อย
อร่อย
อร่อย อะไรแบบนี้ไปเลยนะเฮ้ยแต่ว่าฉากนั้นน่ะคุณทศเขาก็ก๊อปปี้ตะวันได้เหมือนเลยนะเพราะคุณจะต้องไปสอนเขาถูกไหม
ใช่ครับก็คือคุยกับพี่ไม้แล้วว่าถ้าเป็นตะวันจริงๆเนี่ยต้องประมาณไหนอะไรยังไงพี่ไม้ก็เลยบอกว่าลอง
เออ
present มาก่อนลอง present มาก่อนถ้ามีตรงไหนไม่โอเคเดี๋ยวพี่จะลองเพิ่มเติมไปให้อะไรแบบนี้ครับมันก็เลยออกมาเป็นตะวัน ในค่าผู้กองทิวาละกันครับใช่
นะแต่เราหัวเราะแบบเขาได้ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ได้ครับ
โอ้ยไม่เชื่อหรอก3 2 1
ลองดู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 
นี่
บอสทำได้บอสทำได้
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะบอสลองดิบอสลองดิ
ว่าแล้วอุตส่าห์เงียบๆจริงๆแล้วพี่
บอสลอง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 
ไอ้ชั้น6รอดูอยู่ครับ
ไมค์อ่ะ จริงๆกับวันนั้นอ่ะบอสเนี่ยนอนดูพี่ไมค์แล้วบอสนอนขำเลยนะแบบจริงๆเพราะมันคือพี่ไมค์จริงๆพอเขาแบบหัวเราะแบบ
เล่นเป็นตัวเอง
<laughs>
แต่จริงๆนะเรื่องนี้คุณไมค์
อย่างนี้เลย
เรื่องนี้คุณไมค์เล่นเป็นตัวเองหลายเรื่อง
อันนี้คือเขา
ไม่ได้เป็น
มากนะหลายอย่างมากเลยนะหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์อ่ะ
หลายฉากหลายฉากใช่ไหม
ใช่
ไมค์ก็จะโทรศัพท์ประมาณเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยคือหลายๆฉากต้องสังเกตว่าจริงๆจะเป็นตัวเขามากเลย
ใส่ตัวเองเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆหัวเราะแบบไหนพี่พลก็ทำได้นะ
อ๋อ
เออ
ได้ดูได้ดูได้ดูคนแรก
ได้นะ
ได้ดู แต่ทำได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้ดูคนแรกเอาว่าชื่นชมแล้วกันนะครับแล้วก็คือว่าแบบว่าหลังจากที่เมื่อกี้พี่พลฟังมาเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบว่ามันก็จะมีความซับซ้อนอยู่ในเรื่องของการเล่นตัวละครเป็นฝาแฝดนะครับ
ชื่นชม อ่
แล้วอ่ะมาถึงคิวพี่เลยแล้วกันนะครับจะได้พูดไม่ได้หัวเราะให้ดูแต่หมายถึงว่าจะเล่าถึงความประทับใจแล้วกัน
หนึ่งฉากครับพี่พลครับ
นะครับเพราะว่าพี่พลเองเนี่ยเคยถามไมค์เขาว่า ไมค์ครับ ตัวตะวันกับทิวาเนี่ย มันมี character อะไรที่ต่างกันอะไรยังไงที่ไมค์และตอนในฉากแรก ๆ ที่เราเล่นกับเขานะครับ ตอนนั้นเนี่ยน้องก็บอกได้แบบช่วยพี่มากอ๋อตัวหนึ่งผมขึ้นตัวหนึ่งผมลงครับนะฮะก็บอกมาแค่นั้นบอกมาแค่นั้นจริงๆนะครับในขณะเดียวกันมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่อยู่ริมทะเลที่เราเนี่ยอยู่กับตะวันละนะครับเป็นแต่ในเรื่องเนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องไม่รู้ว่าเป็นตะวัน จนในที่สุดที่วาโผล่มาตรงด้านหลังเราจริงนะครับจะเป็นฉากที่แบบว่ามีคนที่แท็กมาหาพี่เยอะมากเกี่ยวกับฉากเนี่ยว่าแบบว่าโอ้รู้สึกว่ามันกินใจมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงฉากตรงนั้นอะทำให้เราเข้าใจว่า น้องเนี่ยวาง character ไว้ต่างกันยังไง แต่เขาไม่ได้บอกเรานะครับเขาบอกเราโดยการเล่น แต่เขาไม่ได้บอกเราโดยการอธิบายว่าผมตั้งใจดีไซน์ตัวละครไว้อย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับในการถ่ายทำเนี่ยณวันนั้นมันร้อนมาก
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยคือนักแสดงแป๊บเดียวก็ต้องแบบว่าวิ่งเข้าร่มและมีคนดูแลนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราก็ อินไปตามความรู้สึกของตัวละคร ว่าแบบว่าเนี่ยเราได้เจอลูกอีกคนอย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4 แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าชื่นชมมากๆ คือ post production เกี่ยวกับเรื่องของคนตัดต่อ เขาตัดต่อวิธีการเล่าเรื่องวิธีการย้อนอดีต วิธีการอะไรที่ร้อยเรียงออกมาแล้วมันทำให้ พี่ต้องบอกว่ามันอิ่มขึ้นเยอะ
ครับ
ณตัวเราเนี่ยในการที่เราเป็นนักแสดงนะตอนนั้นเราไม่รู้หรอก เพราะว่าเราก็เล่นไปตามความรู้สึกของเราณ moment นั้นผู้กำกับบอกว่าโอเคแล้วบางทีเรายังรู้สึกเลยว่ามันได้แล้วเหรอเรายังอยากจะเล่นอีกที
ครับ
แต่เราก็ต้องเคารพเขา แต่เมื่อทุกอย่างมาร้อยเรียงแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นฉากที่ไม่ยาวเลยนะประมาณนาทีหนึ่งแต่มันอิ่มมาก
ฮะ ครับ
นะครับก็อันนั้นก็จะเป็นฉากหนึ่งในฉากที่พี่ชอบมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีมาอีกอะไรเงี้ย moment ที่อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับนะต้องรอตามชมกันนะครับอ่ะตบมือได้แล้วครับก็คิดว่า
พี่พลครับสุดยอด
นะครับครับ ครับผม
แสดงว่าเล่นไปแล้วเช็คงานตัวเองแล้วมันออกมาแล้วมันทำถึงด้วยเนาะถึงในสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะสื่อด้วยถูกต้องป่ะครับ
ครับผม ครับครับ
ก็ประมาณนั้นนะฮะฐิสาแล้วครับฐิสาหนึ่งฉากประทับใจครับวิมาลาครับ
ค่ะ สะดุ้งเลยค่ะก็
พุ่งเลย
ฉากเต้นฉากเต้นไหนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ฉากเต้นไงแต่เต้นยังไงอ่ะคุณแม่
อันนั้นไม่ได้เรียกว่าฉากประทับใจ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนโดนแกล้งเหมือนโดนบังคับ
คนแกล้งเหรอ
ฉากโดนบังคับฉากโดนบังคับ
โอ้โห ก็เต้นเต็มอยู่นะนี่ไงไม้สั่นหัวเลยไม่โดนบังคับ
โดนบังคับจริงๆ
ไม่เชื่อ
คือจริงๆอ่ะตอนถ่ายเต้นนานกว่านั้นเยอะมากนะคะเพราะว่าผู้กำกับไม่ยอมสั่งคัดสักที
อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าพอตัดต่อมาแล้วดูแบบเหมือนเต้นแป๊บเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ เราก็เต้นไม่หยุดเหมือนกัน
ไม่ใช่เขาไม่ยอมคัดไงเราก็ต้องแบบ
เรา ก็ทำหน้าที่นักแสดงไง
ใช
ถ้าสั่งคัด่ก็ไม่ได้ช็อตนั้น
เออ ช็อตไหนนะหนึ่งสองสาม วุ๊บ เนี่ย
สักอย่าง เลย
เขิน <laughs> แต่ว่าฉากนั้นคือประทับใจเลยเหรอหรือว่ามีอีกอื่นๆอีกไหมพี่ฐิสา
ไม่ไม่ค่ะจริงๆเป็นฉากที่ยังไม่ออก
อ่า
ใช่ยังไม่
เอาละ
on นะคะ
เออฮะ
เป็นฉากที่ขึ้นศาล
ห้าม
อืม
ค่ะแต่จะไม่
spoil
spoil
เออ
อ๋อ
แล้วก็เป็นซีนที่ซีนนั้นเป็นซีนใหญ่ของเรื่องแล้วก็นักแสดงทุกคนต้องมาเจอกัน
ฮะ โอ้โห
อยากให้รอดูแล้วกันค่ะเพราะว่าซีนนั้นคือเข้มข้นมาก
นะฮะโอ้น้ำตาไหลเลยเหรอเพราะว่าอะไรซึ้งเหรอฮะ
เป็นยังไงคะพี่กีตาร์
ไม่รู้จะตัดยังไงละครเยอะละครเยอะมาก
เพราะว่าทุกคนจะมี moment หมดนะฮะในแบบฉากนั้นเพราะคุณอย่าลืมนะว่าวิมาลาเนี่ยเป็นอดีตทนายนะเพราะเปิดเรื่องมานางลาออกเลยไงคนอาจจะไม่คุ้นว่าแบบเฮ้ยอยู่ในแบบรีสอร์ทอย่างเดียวหรอกไม่ใช่นะอย่าลืมว่าเขาเป็นทนายมาก่อนเขาพร้อม
ใช่ใช่ค่ะ
fight กับทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวรอดูฉากในศาลนะครับซึ่งละครมี 34 EP
34 EP ค่ะ
มาที่ EP 35 นะฮะฉากนี้ ใช่ป่ะ
ยัง สกายค่ะ
อ๋อ ยัง
ยังยัง
แต่
มา
ยังยัง
ว่าพี่
ภายใน
ยัง
กีตาร์ผู้จัดเราก็เป็นนักแสดงในเรื่องด้วยนะคะ
นี้แหละ
อ๋อเบาๆ
คุณต้องตาเนาะปากแซบ
ใช่ใช่
เบาๆปากแซบตลอด
ตลอด สีปากนะ
ใช่
<laughs> นะฮะอ่ะพี่ไมค์ครับพี่ขอหนึ่งฉากครับผมที่ประทับใจในละครเรื่องนี้ครับ
อ่ะมา
ประทับใจมันเป็นช่วง moment ที่ความจำเริ่มกลับมา แล้วก็มีฉากที่เพิ่ง on air ไปที่ผมลง IG ไป
ครับ
ผมชอบฉากนั้น คือมันเป็นฉากที่คือตะวันเขารู้แล้วว่าตัวเขาไม่ใช่ทิวาอย่างที่บอกว่าเวลาเขามันเหลือน้อยลงทุกที แล้วเขาก็แค่อยากจะบอกว่าเขารักคนคนนี้ คือในฉากนั้นเนี่ยทุกๆคำพูดผมรู้สึกหมดเลย มันเป็นความอึดอัดที่ตัวละครเรารู้แค่คนเดียว แล้วมันมีหลายสิ่งที่อยากจะพูดต่อหน้าเขาแต่มันพูดไม่ได้ นอกจากคำว่า ผมจะรักคุณตลอดไปนะไม่ว่ายังไงมันมีแต่ความคำที่มันเป็นนัยยะบางอย่างแต่เขาก็สัมผัสได้บ้าง ใช่มันเป็น moment ที่แบบ ผมชอบพูดแล้วมันจะร้องไห้ตลอดเลยฉากนั้นน่ะใช่
ตอนนี้ก็จะร้องไห้อยู่นะเสียงสั่นอยู่
แสงมันเข้าตา
อ๋อโอเคแสงแยงตาโถจะดึงดราม่าซะหน่อย แต่จริงๆเนาะเวลาฉากที่เราชอบบางทีมันไม่ต้องยิ่งใหญ่อลังการมีระบงระเบิดหรือแค่แบบสื่ออารมณ์ถึงกัน มันทำให้ฉากนั้นออกมาแล้วสมบูรณ์แบบเกรซล่ะจ้าสกายมาเรียจ้า
คือจริงๆนี่หนูชอบหลายซีนมากๆเลยนะคะ แต่มีอีกซีนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดที่ไหนเลย แล้วพอมัน on ปุ๊บหนูเพิ่งจำได้
ว่าหนูเล่นไป
แล้ว ศพเป็นสกายของจริง
หนูเพิ่งจำได้เป็นซีนที่ไปทะเล แล้วเราจะเจอวิมาลากำลังจะเดินมา แล้วพอเราจูบกันเสร็จใช่ไหมด้วยความตกใจเราก็ตบพัวทีหนึ่งเข้าหน้าเต็มๆเลยค่ะแล้วก็
อันนั้นผมว่าน่าจะตั้งใจ
เราไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าซีนประทับใจหรือเปล่า แต่คือแบบว่าแบบสปิริตเขาสูงมากอะหนูแบบ
หาเด็ด
ตอนนั้น
ใส่แซบสลาว
หนูตกใจมากหนูแบบคุณเป็นคนไทยคนแรก
คนแรกเลย
แบบว่าแบบโอ้โหยอมรับในสปิริตเขามากแล้วเขาก็เล่นต่อได้แบบไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่า
ต้องไปให้จบถ้าไม่งั้นเดี๋ยวโดนตบอีก
โอ้โหแบบใจหนูแบบโอ้ยแป้วไปแล้วอะ
ชาเลยนะอันนั้นน่ะ
เต็มเต็มเลยปะ
มา มาเต็มมือเลย
เออ
ถ้าปลายนิ้วมันจะมีเสียงแบบแปะอันนี้เสียงก็ไม่ค่อยมีแต่ชาแบบโอ้โห
<laughs> ฝ่ามืออรหันต์
ยิ้มไม่ได้เลยอย่างนี้นะ
โบก็คือยังไงสลายเลยในวันนั้น
ฮะ สลายเลยหน้าเบี้ยวเลยให้หยอกหยอก
บวกเรื่องอ่ะโอ้โหแต่สกายตั้งใจถูกไหม
ไม่ได้ตั้งใจ
ให้ตอบอีกรอบมองตาเขาแล้วตอบ
ไม่ได้ตั้งใจเลย ก็แบบต้องยอมรับในสปิริตจริงๆค่ะ ตัวเองนอกจากจะโดนอะไรนะ ไปเขามีคิวบูคิวอะไรกันยังต้องมาแบบเจอเกรซอีก โอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้สกายจะเลี้ยงตอบแทนดินเนอร์เลยหนึ่งมื้อ
ได้เลย
เย้
ไม่เลี้ยงทุกคนนะในเนี้ย ไม่ได้เลี้ยงแค่ไมค์คนเดียวแฟนคลับด้วยอ่ะพี่กีตาร์ครับในฐานะนักแสดงด้วยอีกหนึ่งคน
ค่ะ โอ้โห จริงๆแล้วประทับใจทุกฉากแล้วเมื่อคืนไปเข้าห้องตัดมาจนจบ EP ที่ 34 แบบจบมาแบบไบโพล่ามากแบบ มันมีความสุขอะมันยิ้มมันแบบมันน่ารักอะอยากให้ดูจริงๆอะไรประมาณนี้อยากให้ดูจริงๆยังแบบส่งมาให้สกายดูพี่ชอบฉากนี้จังเลยทำยังไงดีอะไรประมาณนี้คือแบบอยากจะบอกน้องๆว่าแบบทุกคนนักแสดงเก่งมากจะให้บอกว่าชอบฉากไหนเป็นพิเศษมันเลือกไม่ได้จริงๆเพราะว่า นักแสดงทุกคนนะคะได้เข้าถึงบทบาทของตัวละครตัวนั้นจริงๆถ้าคุณไมค์พูดถึงตอนที่เล่นฉากนั้นนะที่บอกว่าแล้วมันจะมีคำพูดวิว่าวิจรักตะวัน ทิวาคนนี้คนเดียวอ่ะ มันมีนัยยะซ่อนอยู่ทุกตัวละครคือการพูดเนี่ยบางทีบทมันมีแล้วถ้ามันไม่เข้าปากหรือว่าอารมณ์มันไม่ถึงอ่ะมันจะสื่อสารไม่ได้ถึงคนดูฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ละครเรื่องนี้ออกมาทุกฉากทุกคำพูดและมัน perfect และทุกคนชอบหรือว่านักแสดงอินมันก็คือการแสดงของเขาที่เขาอินไปกับตัวละครตัวนั้นน่าเชื่อมั่นว่าแบบทุกฉากมันเป็นฉากที่สวยงามจริงๆ
ครับ เพราะฉะนั้นดูทุกๆ EP ได้เลย
ใช่
นะฮะอ่ะอย่างที่ดูสัญญาไว้คุณพี่เตรียมพร้อมยังอยากมองไปไหนมองไปชั้น6เหรอ มีคำถามอยากให้ถามหนึ่งคำถามถามใครก็ได้คุณพี่มาจัดเลย เชิญยืนตรงนี้เลยครับ ได้เลยได้เลยได้เลย
ยืนได้สิเราส
ยืนได้